Oneboy.
โยสวัสดีพี่น้องร่วมโลกทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oneboy TV นะครับนะแหมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft <laughs> ฮะวันนี้เราไม่รู้จะทำอะไรนะฮะหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานแสนนานนะฮะเราจะมา เล่น Minecraft กันนะครับผมมาวันนี้ผมก็ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok มานะก็อยากจะไปลองทำกันดูนะก็คือทำเป็นระเบิดรูปหัวใจ อ่ะ งงละสิถ้าใครดูแล้วก็จุๆไว้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็เราไปติดตามชมกันเลยครับเอาละฮะของที่เราจะต้องมีก็คือ TNT นะฮะแล้วก็ Redstone แล้วก็ สวิตช์นะฮะผมนะอันดับแรกเดี๋ยวผมจะทำการ mark ตำแหน่งก่อนนะว่าผมจะ ตั้ง TNT ไว้จุดไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะผม เอาละฮะสำหรับ การที่เราจะทำเป็นรูปหัวใจงั้นเราต้อง วางบล็อก TNT ประมาณแบบนี้นะครับผมถ้าใครไม่ get ก็แคปหน้าจอรูปนี้ไว้นะฮะแล้วก็ลองไปทำดูก็ได้ฮะเอามันกำลังจะคืนสภาพแล้ว <laughs> เอาละเรามาเริ่มวาง TNT กันเลยครับผมไป วางเข้าไปวางตามช่องนี้ที่ผมได้ทำการขุดเอาไว้หรือทำการ mark สัญลักษณ์เอาไว้นะฮะสำหรับใครที่เซียนๆแล้วก็ ไม่ต้องก็ได้นะฮะนะ ผมไปเจอมาใน TikTok ฮะเลยลองมาทำดูผมก็จำชื่อช่องไม่ได้แล้วเหมือนกัน
Nope.
<laughs> ขออนุญาตหยิบมาทำแล้วกันฮะผมนะ ถ้าเราวาง TNT แบบนี้แล้วเราก็หยิบ redstone มาฮะผมแล้วเราก็มาต่อ redstone กันเลย นี่แน่ นี่ไม่มีอะไรมากฮะคลิปนี้ง่ายๆใครๆก็ทำได้ครับผมขนาดผมยังทำได้เลยเพื่อนๆก็ต้องทำได้อยู่แล้วฮะ ไปค่อยๆต่อค่อยๆต่อไป นี่นิดๆหน่อยๆเอ้ยลืมต่อนี้ด้วย ต่อจำนวนมาอีกปั๊บ โอ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามัน กดปุ่มยากจริงๆเลย <laughs> โอเคฮะ พอเราวาง redstone ครบแบบนี้แล้วเอาตามนี้เลยฮะผมดูให้ดีๆฮะเอาตามนี้เลยนะฮะเป๊ะๆเลย มันจะเป็นระเบิดรูปหัวใจยังไงเราลองมาดูกันถ้าใครรู้แล้วก็จุๆไว้นะอันนี้บอกสำหรับคนไม่รู้นะเอาละฮะต่อไปเราก็มาวาง ปุ่มสวิตช์ไว้ตรงนี้เลยฮะผมมาเสร็จแล้วเราก็จะมาวางตรงนี้ต่อนะฮะแล้วเราจะกดตรงนี้ก่อนนะกดตรงนี้ก่อนนะครับผมกดปุ๊บ แล้วเราก็มาวางตรงนี้แล้วเราก็กดตรงนี้ปุ๊บ ดูจะเป็นรูปหัวใจยังไง ฮึบนี่ ปึ้มนี่ โอ้โหหัวใจเล็กๆน้อยๆ <laughs> แค่นี้แหละฮะคลิปนี้มีแค่นี้เองนะครับผม <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้เลยนะแค่เอาระเบิดมาต่อกันแล้วเป็นรูปหัวใจแบบนี้อ๋อ ทำไมสวยงาม เกือบแล้วฮะ ก่อนที่จะมาเป็นคลิปนี้ได้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรนี่นะ นี่ <laughs> นี่ <laughs> ก่อนที่จะได้หลุมนี้นะก็ลองหลุมนี้ไปแล้วก็ ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้มันเละไม่เป็นท่าอะไรเนี่ยดูดิเป็นหลุมอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็หลุมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คนเราก็ต้องลองผิดลองถูกนะผมนะเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆฮะมีมาแค่นี้พอนะสำหรับ เอา TNT มาต่อกันเป็นรูปหัวใจนะครับผมไป เอาละฮะผมสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Oneboy TV ของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ก็บ๊ายบายจ้าระเบิดปึ้ม